หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวไปซื้อ
อ่าสวัสดีคนนะครับ
นี่แต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ มีพระเพื่อนมา
ครับ
ที่บ้านนะคะ
มีพระก็กำลังฉันข้าวด้านบน
ตอนแรกว่าจะพระจะพาพระอาจารย์มาแค่แค่
เป็นสิริมงคลเลย
ใช
ตักบาตร่เข้าไปกับสิบห้าคนนะอันนี้ท่านทำให้ครบเลย
พี่นาวันที่ วันที่ พี่นาขึ้นวันที่วันที่หกเนาะ
ทำครบเลย ทำบุญบ้านไปเลยนะเนี่ย
วันที่ห้าพี่นานอนนี่ไหม
อืม
ยังเขาให้นอน
แล้ว
วันขึ้นก่อนหกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อแต่ต้องมาแต่เช้าเอามาเตรียมของ
ใช่
โอเค
หกเจ็ดแปดเก้า
เพราะว่าเบสจะเอาของมาไว้นี่ไหม
ได้
วันที่ห้าตอนเย็น
อ๋อนี่ล็อกบ้านได้ บ้านล็อกได้
อืม โอเคไว้ข้างล่างก็ได้
เอาไว้ในบ้านได้
ต้องยกไปเนาะมันหนัก
ทำบุญบ้านก็
มาขึ้นไปดูวิวด้านบนกันครับ
เออ เดี๋ยวต้องให้อดิศรขนมจีนทำขนมจีน
อืม
นา
พระก็กำลังสั่ง
ร้านร้านที่อยู่
นา
ข้าว
ข้างอุดรน่ะเหรอ
วันเออ วันที่วันนาขึ้นบ้านใหม่เด้อ FC ทำขนมจีน
อ๋อ
ปลากายให้
ขนมจีน
FC ทำให้บ่
ใช่
ขอบคุณมากค่ะใช่อ่ะ
ใช้ขนมจีนฮะ
จะได้ขอบคุณเพื่อน
เออไม่เห็นว่าแม่อุบล
บรรยากาศดีป่ะครับคู่
ดีดีดี
แต่หนาวไปหน่อยนะครับช่วงนี้
บรรยากาศ บรรยากาศเอ่อ
ขนมจีนปลากาย
คือมันธรรมชาติดีอะเนาะ
อืม
แล้วปรับถนนทางเข้ามานิดหน่อย
เป็นนักร้องชื่อดังนะครับ
เอาเอาเอามาว่าเอาไปข้างนอก
แต่ ทำการ
เอาหินมาเทหน่อยที่มันหลุมไม่เยอะ
บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับชื่ออาจจะคุ้นๆหูนะ
อืม
แล้วก็มีอ่าแดนเซอร์เนี่ยน้องนางสารสวย
อืม
จะชื่อไหมหรือเปล่า
แต่นักร้องชื่อคุ้นๆเขาว่านักร้องนี่หล่อมากเลย
เออนักร้องหล่อมากครับ
โอ้ ยหล่อตายเลยหล่อไม่เก็บ
อ่า F FC เตรียมพบกับผลงานของเขาได้นะครับ
ก็โอ้โห
บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ
เบียร์ร้องเพลงให้ครูพามฟังหน่อย
โอ้โห
เออยังไม่ได้ฟังเพลงใหม่หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้วันเดียววันเดียว
วันเดียวเลย
เออโอ
เอาไว้
ครูพาม
เคโอเค
วันเดียวครับวันเดียวพรุ่งนี้
วันวัน
ครูพามไม่ได้มา
คอนเสิร์ตนะครับ
เอ้าเหรอ
อืมเดี๋ยว
ครูพามไม่ได้
อ๋อ
อะไรฟังฟังจาก YouTube
ครับ
อ๋อฟังจากยูทูบ
อ๋อ
ตรงตรงตรงนี้เลยเนาะเวทีคอนเสิร์ตเนาะบ่าวเบียร์อยู่ตรงนั้นเลยเนาะ
ครูพาม อ๋อให้มันอยู่ให้มันให้ให้มันอยู่
เอออยู่ตรงนั้นล่ะ
อืม
ข้างบนนะ FC เนอะให้มันอยู่ข้างบน
อืมอืม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อรวรรณเนอะ
มันมันมันใกล้ช่วงปีใหม่ไปซื้ออันนั้นมาแต่งไว้พี่หนูนา ไอตัว Merry Christmas ห้อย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 
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้านเขาไม่ได้เป็นบ้านที่นัดเขามาบ้านเขาเป็นคนละอย่างกับบ้านค่อย
ว่าออกไปว่าออกไปอ่ายก็ได้หมักโป่ง
โว้ย
เอา
ดีกว่าหมักโป่งมันหลายหน่วยมัด
เออเอามาโป่งเนาะเออโป่งสวรรค์หมัดเนาะ
ใช่ แค่ที่จะหามกันเนาะ
เอาอะไรนะปากโป่งบอก
บ่ บ่เอาก็อยากให้ภาพมันออกมาสวยไงเออเวลาถ่ายรูป
ช่างช้างไม่เคยขึ้นมาเลย
อืม
อ๋อ
เราไปดู
นี่นี่ตรงที่ขึ้นทางนี้ นี่นี่
ดอกไม้ที่นัดหรือยัง
นี่
ยัง
ขึ้นทางต้นไม้สูง
ขึ้นทางนี้
แล้ว
นี่นี่ขึ้นทางนี้
ไม่ได้ไป วันหนึ่งเมื่อวาน
มันก็น่าจะตกนู่น
ค่อยมาทาสีหมดแล้ว
เฉียงอยู่ถึกทาง
วันนี้จะขึ้นไปอยู่จะเอาปลาส้มไปส่ง
แมนครับอนุโมทนาบุญด้วยค่ะครับผมบรรยากาศเช้าเช้า
จะไปส่ง
นั่ง
เย็นปะ
ไม่รู้ว่าใครบ้าง
สิบสององศาได้เบียร์เมื่อเช้า
แมนเบียออกเบียตื่นมาเช้านี่หูย
ผมมีที่ขี่รถ นอนนา
ห่มผ้ามาเลยเอ้ย
พี่นัท
ห่มผ้าเข้าเซเว่นเลย
ผมว่าเข้าเซเว่น
เขามาเมื่อเช้านะเห็นไฟเราก็บอกเอ้ย
แมน
คนเก่า
หมู่บ้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นขึ้นสั่งครับ
เห็นไฟไอ้นี่ไงไฟที่มันรับ
อ๋อ ไฟโซลาร์เซลล์เห
อ๋อ
เออเออ
รอ
ไปตลาดตรง
รับแสงอะ นึกว่าโอ้รีสอร์ทนี่ว่า
อืม
พระอาจารย์ว่าหมู่บ้านตรงไฟไฟนี้เปล่าใช่ครับน่าจะตรงนี้แหละ
นับลงให้ยัง
โอ้ย
ก็เขามาไงนะครับ
ยี่สิบหก
อืม
มาไง
ตอนนี้เลยสิบหกสิบสามองศา
เพราะครั้งก่อนครูมายังไม่มีไฟเนาะ
ตอนนี้เท่าไหร่
อย่างนี้ไม่มีก็ตอนมืดๆเอามาเห็นก็เลย เออ
ห้าสิบหก
เออเขาก็อยู่ใกล้ๆเองมันเนาะ
เขาล้อมรอบเลย
อืม
เขาเขาวนรอบเลยเนี่ยมีทุกมุมเลยเขาอะ
ล้อมรอบเลยมองเห็นทุกทิศเลย
เหมือนเขาวง ล้อมรอบเหมือนอำเภอเขาวง
อ่า ไปแล้ว
โอ้ยเสียดายภูพาไม่ได้อยู่
จะวิ่ง
อืม บ้านเราจะมี
อืม
อยู่
เมนู
ห่างกันหน่อยอยู่ประมาณเดือนเดือนกว่า
กระเพาะปลา เดินปลาหนาวป่ะเบียร์
อืม หนาวแล้วเนาะ
ๆคือ
หนาวแล้วเนาะ
ครูเริ่มวิ่งพอดีนี่
อืม
อืมไปแล้วนน
หยุดวิ่งวันไหนนะครู
วันที่ยี่สิบมกราโน่นถึงจะจบถึงอุบล
อ่า
วันที่ยี่สิบมกรา
อ๋อแสงมันจะไป
อืม
เพราะเราก็แทงอาทิตย์
ตรงนี้
อืม
ไฟจะออกตรงนี้
อืม
อันนี้
อ๋อ
นะทุกคน
คือไฟ
อ๋ออันนี้รับ
เอียไปเลย
อันนี้รับ
แสงเหรอ
บรรยากาศเช้าเช้า
แสง อืมรับแสง
มันต้องไปสวมกับอะไร
ใช่
สวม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 อยู่
อืมโอ้เสียดายต้นกล้วยด้วยเขาเผาไฟแล้ว
อืม
เดี๋ยวมัน
คิดว่า
โอ้
ก็งอก
มันมันน่าจะไม่ตายนะ
ยเกิดใหม่ก็เกิดใหม่
แม่น
ไม่หาย
เสียดายอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นไหม
คนนั้นเกิด เกิดใหม่
ขึ้นปะ
แต่มันก็ขึ้นใหม่ใช่ไหม
แม่น
ฮะ
ห้ามันอันนั้น
ตัดให้มัน
มันเขียวๆอ่ะ
อ๋อ ต้องไปตัดก่อนแล้วก็จะขึ้นใหม่
มันจะแตกขึ้น
อืมแม่นแม่น
อ๋อ
กลาง
คือเขาบอกว่าตัดแล้วขึ้นใหม่
เราจะไปตัด อ่าถ้าปล่อยอย่างนี้มันจะตายไปเลย
ใช่ต้องไปตัดให้มันแตกหน่อ
อืม
ตัดปุ๊บไอ้มันจะขึ้นตรงกลาง
อืม มันจะแตกหน่อ
อ่าปล่อยอย่างนี้มันไม่มีโอกาสขึ้น
สวัสดีจ้านะคะ มาให้กำลังใจสามสลึง
นี่เห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหม
ไม่
นี่เห็นไหมพี่นัทนี่
อืมนี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้
อ่า ฝั่งนี้
ไปตัดต้นไม้ออกเดี๋ยวก็ขึ้นพระอาทิตย์อยู่นี่
อ้าวก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมครับ